หวัดดีพี่น้องป้องปาย FC แฟนคลับ ทุกผู้ทุกคน ยายป่วงมาบ้านตั๊ว เอาของมาให้ รูดของมาให้แม่นางน้อย นี่หยังแน่ เดี๋ยวบอกหลายอย่าง รัฐบาลขายเป็นของ ฮ้อน
กล่องละ 20 ติ
กล่องละ 20 บาท
กินข้าวเที่ยงไป
บ่ บ่อยากนะ
บ่อยาก
คิดฮอดบ่ คิดฮอดบ่
คิดฮอดอยู่เนาะ ว่าสิหลับก็จั่งคิดถึง ไปบักนั่นมาไป
บ่
มันบ่มา
มื้อใดบุ มันไปลัดเมืองเลย บอกว่ามีงานวันที่ 5 อยู่เมืองเลย
คือสิไปลำ มันก็อยู่ไป มันคือ
ก็เงินใหญ่แต่ก็หาเงินยาก ก็หาเงินยากแท้ แต่มันใหญ่แท้
ไปค่ารถเลย
บ่ทันให้แล้ว
ร้านเขามา สิแม่นไรวันปะ มาลงปั๊บนี่ แม่นบ้าน มันแม่น้อยบ่แม่น น้อยอยู่บ่ บ่ เขาไปขายของ เฮ็ดเขาอยู่บ่ บ่ เขาอยู่ ยายอยู่ผู้เดียว บักนั้น ลุกลุกลุกไปพุ่น บักขับรถอยู่ บักนี้มาเว้ากับกูมัน มาหวัดดีกับกูอยู่นี่ นั่นเลยไป มีแต่ลูกเขาแหละเยอะ เลยไป กูก็เลยโทรแม่มันมา มาบอก บัดกลับออกมา อันนี้ ลูกสาวยายสิติดคุกเด้อ พะนะ กูก็บ่ปาก เงินรายวันเขาก็ นั่นออกมา มาหวัดดีกูก็ลูกไป ลูกสาวยายสิ ได้ติดคุกแล้วพะนะว่า เอ้ยแต่สิติดบ่ติดแล้ว ถ้าเป็นล้านเขาก็บ่ได้ติด เขาก็นั่นกันอยู่
บอกหลายเที่ยแล้วบ่ให้ไปยุ่งกับเงินรายวัน
ไผ
บอกหลายเที่ยแล้วบอกมัน บ่มีก็บ่ต้องไปเอาค่อยหาอยู่หาอยากไป
มันเอาจักเจ้ามันว่าเงิน
จักแหล้ว
สามเจ้าสี่เจ้า
ได้พอเอาก็หากินยากอยู่
ผมก็แข็งแต่
จัก
หายจริงแล้ว
เมื่อยแหม หาเงินยากหลายก็ได้
ไม่ได้ขายอย่าง
ขายลูกชิ้นอยู่หั้นล่ะ มื้อใดเพิ่นเหมาให้ก็เบิดมื้อใดบ่เหมาก็จั่งซั้นแหละ
มื้อนี้ขายด้วย
ขายจ้างเขาเฝ้าร้านให้
เขาขายขา
อยากมาบ้าน อยากมาส่องเบิ่ง คิดฮอด มื้ออื่นก็สิได้ไปพู้น ไปกันกาฬสินธุ์ไปอำเภอคำม่วงบ้านพ่อใหญ่วีระพงษ์พู้นล่ะ
ไปหยัง
ไปขึ้นเวทีเขา
ค่ารถ
จักสิได้
ค่ารถ
ค่ารถทันได้จ่ายเดือนนี้มันเลยมาแล้ว วันที่ 5ก็เป็นอีกงวดหนึ่งก็สิเป็นสองงวด นี่หาไส
ก็มี2,000เนี่ย เอาบ่
เอาไว้จะตื่มกันติ เอาไว้จะตื่มกันติซั่นดอก จะฟ้าวเป็นหยังเด้อยายเอ้ยให้ข้อยวิดหนี้วิดสินก่อน ใจแข็งๆไว้เด้อ เห็นบ่ ใจแข็งๆไว้อย่าฟ้าวเป็นหยัง
รับหันไหม รับมื้อเช้าไหมกินข้าวแล้ว คุณมานอนเดี๋ยวนี้นะ จะแม่เมียเอา เปลี่ยนจังเมียเนี่ยไปเอานมมากินกันน่ะ กินนมแล้วเอากูไปอาบน้ำนี่กันล่ะนะ ไปอาบน้ำ จังค่อยเช้าเมียจังค่อยนั่น กูย่างก็ได้มันไปย่างไปย่างไป กูคิดนำมึงแหละคิดว่ามึง รถใช้หนี้รถนี่ล่ะ มัน เดี๋ยวลูกสาวย้ายไปติดคุกเด้อพะนะ บัดเขาไปแล้วมันก็บ่มาเว้ากับกูกะเทย แต่มันแล้วกูว่าจังนี้ ติดก็ติดตัว ถ้าเขาเป็นล้านเขาก็บ่ได้ติด บ่ได้หยังมาให้หมูติ
เอาไปให้แล้ว
เขาปล่อย
อยากไปอยู่หม้องอื่น
นะ
อยากไปอยู่หม้องอื่นเฮ็ดเรือนงามๆอยู่ อยากไปอยู่มีที่มีทาง มีใบมีหยัง
อยู่ไส
อยากไปซั้นดอกอยากมีซั้นดอก ไปอยู่ใกล้ๆผู้เฒ่า พี่น้องป้องปายอยู่ในบ้าน
กูแม่นจั่งใดกูบ่ไปดอกอยู่ไสกูก็สิอยู่นี่ล่ะบ้านสุขเจริญ
ก็จั่งว่า
บ่ไป
ก็อยู่ในบ้านโศกตะลิ่งนี่ล่ะ อยู่นี่มันไกลคน คิดนำเจ้า
บักติดก็ไป ขอนแก่นจักมื้อแล้วบุ
ไปหยัง
อันไปลูกมันให้แก เขาบ่กินกินตั้งแต่มัน อิหยังหรอกกาแฟ
อืม
ตอนนี้ก็ไปล้มพลอยลงกับเขาก็ส่งโรงพยาบาล บ่กินข้าว ความเบาหวานต่ำบัด เอาไปนอนอยู่อันโรงพยาบาลบ้านหนองไฮผีประสาท ไปจะขึ้นบุกก็เลย เขาเลยส่งขอนแก่น หลายมื้อแล้ว เขาว่ากิน กินแต่ย่านตลาดบ่ได้กิน เลยบ่ได้กินเลยบ่กิน เหี่ยวนางไห้วิ่งวิ่งเด้อ
ว่าสิเฮ็ดเทิบหน้าบ้านยามใดก็บ่ได้เฮ็ด
จังว่ากูบ้าน
คันมีเงินก็เอาไปใส่งวดรถซะ
เสียอยู่หลาย หลายเดือน
ก็เหลือหลายอยู่นั่นแหล้ว
ตูนมันแสน หลายมันแล้วไป
ปลายก็กำลังสิแล้ว
หึ
ปลายก็กำลังสิแล้วซั่นดอก เมื่อย ดิ้นหลายก็เมื่อย
เออเหลือแต่กูว่า กูจะเอาอันนั่นมาใส่ หมู <laughs> กูเอาใส่ไว้เป็นหาแต่มัน นั่นให้มัน
ยาคือหยัง
มาหมูได้เลยเว้ย
สามแม่ครัว
ทำให้เพื่อน มันมีคิด ไปเปลี่ยนเอาแนวอื่นได้บ่
เปลี่ยนเอาหยัง บ่ต้องเปลี่ยนเอาไว้นี่ล่ะอยากได้หยังสิหามาให้
อันบ่มี มันบ่ได้กินเลย อยู่หั่น เฮ็ด ต้อง
แถวอิหยังแถวอิหยัง
จักสิเอาหยังเนาะ ถ้าคุณยังหวนก็เอาขนม เอาของมากินเล่น เอาขวัญกัน วันที่หนึ่งก็สิได้ไปรูดอีก
โทรศัพท์ซ่อมบ่ได้ว่าสิซื้อเครื่องใหม่ให้
นะ
โทรศัพท์มันซ่อมบ่ได้ของเจ้าน่ะว่าสิซื้อเครื่องใหม่ให้
เออว่าสิ มันก็จับปุ๊บรู้จักว่าเวลายามใดบ่เป็นยามใด เวลานั้นกูไปวัดกูนึ่งข้าวแต่6 ทุ่ม อันนี้ก็รูดมาอย่าง
เอาไอ้ไฟตัวนี้เป็นไฟเทียนแหม มันจั่งอั่นบ่ได้ปาดยางยาก ถ่านเบิดไปถ่าน
ทานยังอยู่
คันถ่านเบิดสิเอามาให้ ไปรูดมาให้
มีอยู่ติ
มีอยู่หั่นล่ะมีเบิดซุอย่างอยู่หั่น
ทานก็ซื้อนำอีไหม
นี่เด้ใส่เทียนก็เฮ็ดจั่งซี้ตั่ว จั่งซี้ จูดไฟใส่ ถิ่มไปในเตาแล้วเอาถ่านใส่เอาแนวอ่อยตั่ว
อีกิน บ่เอาของก็ได้เอาเงินก็ได้เอา เงินเขาก็ให้ นี่ก็รูดเอา
อืม
มันยาวก็ตัดออกวัน
ตัด
แต้มก็เอามาอย่างหมูกูบ่ทาจักเทื่อ
เอาแป้งเย็นห่ามันร้อนยามมื้อคืน
ว่าบักนั่นมาบ่กลัวซั่น มานอนเป็นหมู่บ่น้อกลัวซั่น นี่ทำ นอนผู้เดียว แม่เฒ่าเฮ็ดเฮียนแล้วไปบัด
เร็ว
ไปนี่ไม่มันสิมาทิ่ม บัตรให้พี่อ้ายมันบ่ล่ะมาตัวประมาณสิไป ไสว่าซั่นน่ะ เบอร์หนึ่ง เป็นนายกเบอร์หนึ่ง เบอร์สองมัน พอถอสุพจน์ เบอร์สามมัน อุดมบ้านเก้าน้อย พอถอสุพจน์สิได้บ่วู บ่ได้ดอกกลัว คนจะออกมาอยู่ก็หวงไว้หวงไว้มาหวงหาแต่แตกยังบ่แม่น โคกบ้านเจ้าของหวงบ้านของไห้ตัว หลังก็บ่ได้เด้อ กูก็บ่ทิ่มเด้อกูทั้งหลายเขาอยากให้ผู้ใดบ่มิตรก็ออกมาอยู่ เขา ซื้อแล้วก็มาบ่ได้ หวงไว้ เดี๋ยวคืนไปนะเดี๋ยวคืนไปไสล่ะวะ
ที่หมองเขาอยู่เนี่ย ที่ทำเนียนี่บอก
เออ
เขาไปอยู่ไสบัด
มันก็เว้าไป ไปขอนายอำเภอเขาก็ พากันไปจากรถสองรถหั่น ไปขอเขาหั่น เขาก็ ให้อยู่แล้วเขาบ่ให้หนี ถ้าไปยังกันหาแล้วไปขอ อยู่โลดเขาพอเอ้ยอยู่ไปโลด อยู่ไปหั่นล่ะ นายอำเภอบอก ไปยังกันหากันอยู่จนตายจน จะสิไปกินแจ๊กกูแจ๊กกูสิกินหยังบัดนี้ ไข่กัน กูกินไข่สามมื้อแล้ว ว่าสิกินว่าสิไปซื้อลาบงัวมากินวันนี้หามึงได้เนี้ยกินนะก็ไปหรอกวะนะ <laughs> วันที่หนึ่งนี่สิรู้จะหยังวะเนี่ย เอาใบ ประชารัฐมาไว้น้ำกูจ้ะ เอาใบเงินไปเอาใบเงินเอาใบน้ำมึง มาหลุดมากดเอาฟรีเด้อจะไปกดเอามันคนละจังหวัดมันก็หาเอาเด่น ที่ไปเอาอัน เงินน้ำวิถินว่ะ เพราะนี้ไว้ว่า วิถินจ่ายเงินอยู่ดิปะนะ
แต่ว่าของเก่านั่นกดเงินออกไว้แล้วจำนวนที่เอาของนี่ยังอยู่สองคนนั่นยังอยู่700กว่าบาทเสียวหยังล่ะ
เดี๋ยวเจ้าของมึง
อืม
เดี๋ยวน้ำอีถิน
เพิ่นหักจักบาท
หัก อัน ร้อยละ10 บาทแค่วางสิ
อืม หักแพงแท้ หักหลายแท้
จักว่าไม่เท่าใดบุญกูลืม สมมติว่า600ก็จะได้
650
600ก็สิ เขาสิหักเอา100อยู่ติ สิเหลืออยู่500เท่าไรล่ะ560 70เนี่ย
หักหลายโพด โอ้ย
บักเบ้ ขันผู้อื่นหนึ่งให้กินว่าแซ่บติไปได้ <laughs> ผู้อยากหนึ่งกินเอาเองแบบกู นี่ยัง
หวัดดีไหม หวัดดีหวัดดีว่าไง มาไหม ถ่ายวิดีโอนี่
ฮะ
ถ่ายวิดีโอ
มึงบอกกูปฏิเพิ่น
เออ
<laughs> สวัสดีจ้า
<laughs> เอาเสื้อหน้าพ้อกันไหม อืม เอาไปนอน นอนหมุนตัก
วันที่หนึ่งกูก็สิ
ยามเมียก็มาหมุนตักจังซี่ล่ะ เลี้ยนหลายก็หัก
วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งก็สิได้800เด้
ได้อิหยัง หึ ได้เงินอิหยัง
เงินอันนี้
เงินผู้เฒ่า
บ่ คันว่านั่นก็
บัตรใด
วันที่หนึ่งนี่ไหม
บัตรใดบัตรใดสิได้เงิน
บัตรอัน ประชารัฐไหม
อืม
วันที่หนึ่งก็สิ ได้คันเอาของเก่า300
อืม
เอาเข้า500 คันเอา
อืม
คันบ่เอาก็เอาแต่เงินเขาก็หัก 500นั่นเขาได้เขาให้400 400เท่าใดล่ะ
เนาะส่ำนี้ล่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่